สวัสดีครับ ผมนนท์ปวิธ เครือเวทย์ชื่อเล่นชื่อต้นมาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี คณะ digital design หรือที่เรียกว่า ดี ดี ซี ครับ
ชื่อเต็มอ่ะ
นั่นแหละ ก็ ก็วันนี้ผมจะมา present เกี่ยวกับวิธีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการเขียนภาพ storyboard ครับ ก็ AI ที่เราจะใช้นะครับ มีชื่อว่า Krock.io
มึงก็เปลี่ยนไวไป
Krook Krook dot io คืออะไร Krock.io ก็คือเว็บไซต์ที่เอาไว้ใช้ในการเขียนภาพ storyboard ครับ ตั้งแต่การวางแผนจนถึงวาง mood board แล้วก็เขียน storyboard เลยครับ แล้วก็โปรแกรมที่เราจะ โปรแกรม โปรแกรม โปรแกรมที่เราจะใช้ในในวันนี้นะครับ ก็จะมี สอง โปรแกรมครับ เอ้ยมี หนึ่ง โปรแกรมครับ แต่มีเว็บไซต์ Krock.io แล้วก็โปรแกรมวาดรูปประเภทไหนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Krita Photoshop หรือว่า Clip Studio Process ในการทำนะครับ อย่างแรกครับ พอเราเข้ามาในเว็บไซต์ Krock.io แล้วครับ เขาจะมีหน้าล็อกอินครับ แล้วพอเราล็อกอินไม่ว่าจะเป็นด้วยการสมัคร Account เขาหรือว่าล็อกอินผ่านทาง Gmail เราก็จะมาได้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เขาจะให้ create workspace แล้วก็ create workspace เข้ามาครับ ส่วนผม create ไปแล้ว แล้วพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีโปรเจกต์ เราจะสร้างโปรเจกต์ได้หลายโปรเจกต์อยู่ครับ แล้วเราก็จะเข้าไปดูโปรเจกต์ที่ผมสร้างแล้วเป็นตัวอย่าง พอเข้ามาหน้านี้มันจะมีให้ทั้ง brief งาน mood board จนไปถึง storyboard เลยครับ แต่วันนี้เราจะมาทำ storyboard กัน ก็พอเข้ามาหน้า storyboard ครับ ตอนแรกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ว่างเปล่าเลยไม่มีหน้าอื่น เราก็จะสามารถไม่ว่าจะเป็น add ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเราขึ้นมาก็ได้ หรือว่าเราจะวาดรูปก็ได้ครับ แต่ว่าที่เราจะมาใช้ในวันนี้คือ AI generate ภาพขึ้นมาครับ ก็พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็ AI generate ภาพครับ เราจะต้องใช้โทเค็นนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะได้มา สิบ โทเค็น ผมจะโชว์วิธีการทำครับ ก็คือพอเราเข้ามาหน้า AI generate ใช่ไหมครับ มันจะมีให้เลือกหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็น pencil anime watercolor vector art ทรี ดี render color pencil photo realistic custom แต่ว่า รอบนี้เราจะใช้ pencil แทนครับ เพราะมันเข้ากับสไตล์ของ อันนี้ก็คือ prompt นะครับ เราก็จะเขียนได้อย่างเช่น girl running in a dense forest เราจะลอง generate กันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็พอกด generate แล้วเราก็รอเวลาครับ
อุ้ยมันโดนข้างบนเลยเหรอ
เราก็ generate เด็ก เด็กผู้หญิงวิ่งกับ วิ่งกับหมาครับก็เราได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ พอได้มาปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ทำต่อในนี้ครับ เราจะเอาไปเราจะเอาไปทำต่อในโปรแกรม Photoshop ครับ หรือว่าคุณจะไปทำในโปรแกรม Clip Studio หรืออะไรก็ได้ครับ ก็เปิด Photoshop ขึ้นมาครับ อันนี้ผมก็เปิดมาอยู่แล้ว แล้วผมก็เอาภาพพวกนี้ครับมาแปะไว้ <coughs> เนื่องจากเอ่อ AI generate เนี่ยมันไม่ consistent ด้วย เราจึงต้องแบบให้มันมาเป็นแค่แบบบางซีน แล้วเราก็เพิ่มให้มันมี context แล้วก็ละเอียดขึ้นให้ดูรู้เรื่องครับ พอเราเอาภาพมาแปะแล้วนะครับ เราก็ สามารถวาดทับได้เลย แล้วเราก็อาจจะแก้ไขได้เพิ่มเติมครับ อย่างเช่นท่า pose อะไรพวกนี้ เพราะว่า มันเนื่องจากเรา generate ออกมาเป็นแบบดินสอมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ชัดทำให้เรา สามารถใช้ไอเดียเราได้มากขึ้นไม่อยู่ในขอบเขตที่ AI ให้มาแบบนั้นครับ ก็คือเนี่ยครับ จากที่เราสเก็ตเอ้ยเราใช้ AI generate ขึ้นมา มันก็ได้ภาพยังไม่เคลียร์นะครับ แต่ว่า เราเอามาแล้วเราก็มาวาด เองแล้วเราก็ จะได้ประมาณนี้ครับนั่นก็คือเป็นภาพสเก็ตครับ ก็เดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดเพิ่มให้ดูดีกว่านี้ครับ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างว่าเราจะใช้เครื่องมือ AI ในการ assist ในการทำงานของเรายังไงครับ เอ่อการ present วิธีการใช้ AI ในการ assist เราในการเขียน storyboard ครับ ก็มีก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังครับ
เอาไว้ใส่ ยังใหญ่ก็เป็น